สึนามิแล้วไง
นะมันก็อ่ะก็ feedback ที่ดีอย่างเงี้ยมันก็หายเหนื่อยแล้วมันเหมือน EP 1มาประมาณหนึ่งสองมันขึ้นแล้ว
ใช่ครับ มันค่อย
ผมรู้สึกมันเป็น feedback แบบ ออร์แกนิกนะอย่างเงี้ยเพราะว่า
ๆครับ แบบผักเหรอครับ
ใช่ก็คือ
เออ รักโลกเออ
มันเป็นแล้วอันดับหนึ่งแล้ว เอานานิมีความเป็นชินไหมตัวจริงเขาอะ เขาขี้งอนขนาดนั้นเลยไหม
ผม ผมว่ามีตอนแบบว่าอดีตอะอดีตอาจจะมีความคล้าย
อ้าว
ตอนที่สดใสเหรอ
ตอนที่สดใส จริงๆทุกคนอาจจะเห็นว่านานี้นิ่งๆใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นคนสดใส
เหรอ
เออเดี๋ยวนี่มัน
เขามีมุมนี้อยู่ซึ่งคนไม่ค่อยเห็น
มีใช่ครับ
เพราะปกติเราจะเห็นเขาแบบนิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครมากเลย
ใช่ใช่ ต้องมาอยู่กับมันบ่อยๆแล้วจะเห็น จริงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ข้างล่างเนี่ยไปเดี๋ยวนานี้สดใสให้ดูเลย
ผมอยากเห็นเวลาคุณอยู่กับแฟนคลับเยอะๆจังเลย <laughs> อยากแอบไปดูว่าคุณจะเป็นยังไง
ผมน่ารัก ผมน่ารักผมสดใส
เออ
อ่อนโยน
ครับ
ครับผม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เล่นมุกปะเนี่ย
เข้มข้นพี่
ครับ ก็ ก่อนอื่นเลยพวกเราก็ อยากขอบคุณจริงๆ
ฮัลโหลครับ ขอบคุณที่ฝ่ารถติดมาหาเราวันนี้นะครับผมดีใจมาก
ใช่ขอบคุณ จริงๆพวกเราดีใจมากๆเล่นแบบกอง จริงๆพวกเราดีใจมากๆเลยครับแบบเมื่อกี้เพิ่งคุยกับสกายในห้องน้ำก็แบบตื่นเต้นไม่รู้จะทำตัวยังไงแบบ คือวันนี้พวกผมขออภัยจริงๆถ้าแบบเผลอไม่เป็นตัวเองหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องไปบ้างหรือว่าแบบไม่ตรงปกตามไอจีหรืออะไรเงี้ยหรือว่า หรือจะเผลอหล่อไม่เท่าหรือหล่อกว่าก็แล้วไป
ๆแล้วตัวจริงเอาจริงๆตอนนานี้เป็นคนยังไงครับ
เท่อะเท่ โหดเก่งด้วยดุมากใช่ เหมือนชินเลย
ว่าวันนี้ทุกคน จะมาหาเราเยอะขนาดนี้นะครับผมก็
ใช่ อันนี้เยอะมากสำหรับในชีวิตผมแล้วผมดีใจมากๆ ใช่ ในชีวิตสกายด้วยไหม
ด้วยครับ ครับโอ้ยนานี้น้ำตาคลอแล้วทุกคน
ยัง คุณอย่าบิ้ว
พรุ่งนี้เหรอครับ
ดีใจไหมครับ ดีใจอะไร
แปลกๆแล้วจังหวะมันแบบดีใจอะไรก็มาเจอนี่ไงดีใจอะไร
ไม่แต่พวกเราดี ที่พี่เขากระซิบมาครับผมไม่เกี่ยวนะอย่าว่าผม
ทำท่าน่ารักน่ารักแบบเมื่อกี้บ้างสิเห็นฝั่งนู้นทำท่าน่ารักน่ารักอ่ะ
เขาทำท่าน่ารักให้เขาหน่อย
ทำด้วยกันเลยทำด้วยกัน ทำด้วยกันทำด้วยกัน
ปกติอยู่เฉยๆไม่น่ารักหรอ เป็นยังไงมีมุก
เดี๋ยวนี้เขามุกเยอะนะเขามุกเยอะ
โอเค ครับ ปกติเห็นแต่งหล่อตลอดทำไมวันนี้แบบมาใส่น่ารัก
เอาแล้วคุณทำไมปกติตัวจริงคุณซ้อมทำไมวันนี้แต่งตัวเท่
อ้าวผมเป็นคนเท่ ผมเป็นคนเท่อยู่แล้ว
คุณไม่ใส่หน้า
น่ารักน่ารัก อ่ะเราพูดถึง
จริงๆนะตอนนี้คือ
ไปก่อน
เขาส่งมาให้เหรอ
ไม่เอาของตัวเองออกมา สึนามิแล้วไง สึนามิแล้วไง
ครับ
ก็ยอมให้ชินอยู่ดีอะไร
ไปเลยเหรอ
เดินสองนี้